สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสกุลสกุลขาเมื่อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยละจ้านะคะเมื่อนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> หลังจากปิดร้านมานานนะคะ ทุกคนหลังจากปิดร้านมานาน ก็ พอดีลูกค้านะคะ ลูกค้าแบบว่า เชิงในแนวข่มขู่นิดหน่อยเนาะพี่น้องนะ <laughs> จะเปิดหรือบ่เปิดเมื่อวานลูกค้าก็จะมาสระผมว่าซั่น อยู่อีหยังคือบ่เปิดร้านเพิ่นว่า ก็เลยมื้อนี้ค่ะ ก็เลยมาเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานทำความสะอาดร้านนะคะ ทุกคนมาทำความสะอาดร้านจัดตกแต่งหน้าร้านใหม่หมดนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่เราปิดร้านมานานนับโอ้โห ตั้งแต่วิบวับใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ สิริพรย่านค่ะ <laughs> สิริพรย่านเนาะก็เลยบ่เปิดนะคะก็เลยปิดร้านเพราะว่าการทำผมเนี่ยเป็นการที่แบบว่าสัมผัสโดยตรงกับลูกค้านะคะ พี่น้องคะก็เลยปิดร้านมาโดนเติบมื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ พี่น้องคะ เปิดร้านเสริมสวยของเราแล้วนะคะศิริมาภรณ์บิวตี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะไปเดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศของร้านเฮากันแล้วกันนะคะ พี่น้องคะไปกันเลยจ้า ค่ะ พี่น้องคะ บรรยากาศของร้านเรานะคะ ทุกคนก็ ไม่ได้หรูหราอะไรมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าร้านของศิริพรน้อยสมบูรณ์เนี่ย เปิดมานานนับเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ ทุกคนทุกอย่างก็จะเป็นในรูปแบบโบราณหมดนะคะ ทุกคนเก้าอี้นะคะ ทุกคนค่ะ มีเก้าอี้เนาะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ เราจะมีเก้าอี้2ตัวนะคะ ไว้บริการลูกค้านะคะ ทุกคน ส่วนนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นโซฟาเอาไว้รองรับลูกค้านะคะ ทุกคนค่ะ เวลาลูกค้ามาเข้าคิวรอการทำผมเนาะ เราก็จะมีโซฟาจุดนี้นะคะ ไว้รองรับลูกค้านะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศหน้าร้านกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะเป็นภาพบรรยากาศหน้าร้านของ ร้านเสริมสวยของเรานะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ป้ายเก่าหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ชื่อร้านเนี่ยเจ้าของร้าน ไวนิวนะคะเขาพิมพ์ผิดนะคะ ทุกคน ก็เลยเป็นสิริวาพรนะคะ ที่จริงเป็นศิริมาภรณ์บิวตี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีเกล้าผมแต่งหน้านะคะทำผมในงานต่างๆนะคะ ทุกคน บรรยากาศของหน้าร้านเรานี่จะเป็นซุ้มขายน้ำเรานะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ขายนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของหน้าร้านเราค่ะ ทุกคนค่ะใครผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาใช้บริการได้นะคะ ทุกคนค่ะที่ร้านเสริมสวยศิริมาภรณ์บิวตี้นะคะ ร้านของเราก็จะอยู่พิกัดนี่นะคะ ทุกคน ตรงสะพานขาวนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา มาแวะใช้บริการได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ ดูได้นะคะ ทุกคนว่าจะมีตาสัญลักษณ์ของ คุณลุงปัญญานะคะ ยืน อยู่หน้าร้านนะคะ ทุกคน ยืนอยู่หน้าร้านนะคะ ร้านเสริมสวยศิริมาภรณ์บิวตี้นะจ๊ะ ถ้า ยังไงใครผ่านไปผ่านมาก็มาใช้บริการด้วยนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนค่ะนี่ก็มาพาชมบรรยากาศนะคะ ร้านเสริมสวยศิริมาภรณ์บิวตี้นะคะ ทุกคนค่ะ ที่จะเริ่มเปิดฉากอลังการขึ้นตระหง่านตาอีกรอบนะคะ ทุกคนหลังจากปิดนี้วิบวับมาดุนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆนะคะ ทุกคนค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมามาแวะได้นะคะ ที่ร้านเสริมสวยศิริมาภรณ์บิวตี้